สวัสดีครับตอนนี้อร่อย บี เค ครับ เราอยู่ที่ร้านฟาร์มดีไซน์นะครับ ผมสั่งตัวไฮไลท์ของเขามาสองตัวครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวมูชีสเค้กเนี่ยครับ เป็นลายวัว เป็นเสิร์ฟมาบนเขียงรูปชีสนะครับ น่ารักดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นตัวฮอกไกโดมัทฉะครับ เป็นไฮไลท์ที่นี่เหมือนกันนะครับ เป็นชาเขียวปั่นไม่ปั่นนะครับ เป็นชาเขียวเย็นนะครับ มีวิปปิ้งนะครับ ร้านน่ารักครับ ร้านน่ารักดีนะครับ สาขานี้คือ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เอ่อของกินก็เต็มตู้เลยนะครับ น่ารักน่าทานทั้งนั้นนะครับ ตัวราคาของสองอันนี้นะครับ ก็ สองชิ้น สองร้อยพอดีนะครับ ก็ราคาสูงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครชิลๆนั่งยาวๆอ่านหนังสือสัก สี่ชั่วโมงคุ้มนะครับ ก็ชั่วโมงตกชั่วโมงละห้าสิบบาท <laughs> น่าทานจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอลุยมันก่อนแล้วกันครับ เจ้าวัวนี่นะครับ มันมองหน้าผมนานแล้วฮะครับ อยู่กรุงไม่ก่อยลอย บี เค เค ครับ